ท่ามกลางเสียงนกร้องและใบไม้ไหว แต่ในหัวของคุณล่ะ มันคงเป็นสนามรบที่วุ่นวายเลยใช่ไหม ซาเคยเป็นแบบนั้น นั่งอยู่ตรงม้านั่งในสวนสาธารณะแห่งนี้แหละ ดูเหมือนว่าทุกคนรอบตัวมีความสุข แต่ในใจของซากลับเต็มไปด้วยความวิตกกังวล คุณรู้ไหม มันมีวิธีที่จะหลุดพ้นจากความทุกข์นั้น ซะเรียกมันว่ากฎข้อ 92 มันฟังดูเท่ใช่ไหมล่ะ แต่มันไม่ใช่แค่ชื่อนะที่เท่อะ มันคือกุญแจที่จะมาปลดล็อกความสุขของคุณด้วย ลองนึกภาพสิ คุณนั่งอยู่ตรงนี้ ใต้ร่มเงาของต้นไม้ใหญ่ คุณเริ่มรู้สึกเครียด หรือว่าโกรธ หรือกังวล อาจจะเกี่ยวกับงาน หรือครอบครัว หรืออะไรก็ตาม แทนที่จะปล่อยให้อารมณ์พวกนี้มันครอบงำ ให้คุณหยุด แล้วก็ถามตัวเองว่า มันจะช่วยอะไรได้จริงๆหรอ จากนั้นให้คุณหายใจเข้า ลึกๆ ช้าๆ ให้สังเกตลมหายใจที่เข้าออก เหมือนกับที่คุณสังเกตใบไม้ที่มันไหวไปตามสายลมในสวน ชะลอทุกอย่างลง มองดูความคิดที่มันวิ่งผ่านหัวคุณอะ เหมือนกับที่คุณมองนกที่มันบินผ่านท้องฟ้า ไม่ต้องไปจับมัน แค่ปล่อยให้มันผ่านไป ตอนแรกอะนะ มันอาจจะใช้เวลา 4 ชั่วโมง หรือแม้กระทั่ง 4 วันอะ กว่าคุณจะทำได้ ซายเองก็เคยนั่งอยู่ตรงนี้แหละ ฝึกซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่เชื่อซะเถอะ มันคุ้มค่ามาก เพราะตอนนี้ซาทำมันได้ภายใน 90 วินาทีเท่านั้นน่ะ และนี่คือความมหัศจรรย์ของมัน เมื่อคุณฝึกฝนกฎข้อ 92 นี้ คุณจะเปลี่ยนจากคนที่แบบถูกอารมณ์ควบคุม กลายเป็นคนที่ควบคุมอารมณ์ตัวเองได้อะ แล้วคุณจะพบว่าความสุขไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งรอบตัว แต่เป็นทักษะที่คุณสร้างมันขึ้นมาได้ ลองมองไปรอบๆสวนสาธารณะแห่งนี้สิ คุณเห็นที่กำลังยิ้มไหม พวกเขาอาจจะเคยผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากมาก่อน แต่พวกเขาอะเลือกที่จะมีความสุข เพราะพวกเขารู้ว่าชีวิตนั้นอะ มันสั้นเกินกว่าที่เราจะมาทุกข์ทรมาน ตอนนี้ ซะก็อยากให้คุณถามตัวเองว่า คุณพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงหรือยัง หรือคุณจะยอมให้ความกลัว ความสงสัยในตัวคุณเองอะ มันฉุดรั้งคุณไว้ หรือคุณจะลุยขึ้นมาเป็น เจ้าของชีวิตตัวคุณเองอะด้วยการนำกฎของ 92 เนี้ยไปใช้เลือกเลย ชีวิตของคุณ กำลังรอคำตอบคุณอยู่ ครูซะห์ คิดบวก